กี่บาทกลับบ้านกี่บาท
สองร้อย
ก็มึงเดินมึงเดินกลับไปเลยก็ได้
มันไกล คิดเก้าแล้วสองร้อย
มึงกลับนครสวรรค์เหรอ
อืม แผนกล้องให้ดูบรรยากาศ
มันลึกขึ้นนะ
ลึกลึกลึกประมาณสี่เซน
กูทำเป็นวันน่ะถ้างั้นน่ะ
เรื่อยๆก็มันแบบนี่เสือค่อยไปทุบทุบนั้นก่อนไหมทุบนั้นต่อ
มึงจะเอาลง TikTok
เดือนนี้ไม่ได้ลงคลิปนะคะ
คน
แหมกูดูมีคนดูเลย
โอ้โหตัดคลิปต้องดีมีคนดูไหมล่ะ
ไม่มี
คลิปเป็นให้ตาย
ไม่มีหรอกใช่ไหมตัดตั้งแต่อาทิตย์หนึ่ง
ดูหน้าหล่อเหลา
พวกเราทั้งนั้นอ่ะ
วาบ
บางทีก็ยังไม่ถึงสิบคนเลยสี่คนบางทีตัวเองดูเยอะกว่า
ไอ้ปั๊มวิวช่องตัวเอง
เฮ้ย
เขาเป็นคนเลย
นี่คุณหลุมนี่คุณหลุม เอ้ยมาดูหลุม
ดูหลุมดูหลุมดูหลุม
นี่เป็นไง
เออคิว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 
ฟิวอย่านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแตก เดี๋ยวแตก
เดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตก
พอแล้วพอแล้วไอ้ดูมึงยืนเอาก็ได้ไหมมึงยืนเอาก็ได้ มึงไอ้นี่เอา
ดูหลุมดูหลุมดูดูดูหลุมดูหลุม
โทรศัพท์โลกจะหาใหม่
โทรศัพท์กูไอ้สัส
เขาไม่ได้สอบเราไง
อืม
เซ็นเซอร์หัวนม
เดี๋ยวเซ็นเซอร์หัวนมไว้แบบกากบาทแปะไว้
เฮ้ยวางประเทศมันเอาประเทศไป
เทปใส่เหรอ
เพื่ออะไรวะ
ไม่ต้องไปทำไม
จะไปแบบได้หลายชั้นไง
ดึงทีนี่หัวนมหลุด
เลือดพุ่ง
เฮ้ย เดี๋ยวนะที่มันซุด
นี่นี่คือโซโลวิชาสามจอบ เจ๊ก
โอ้ย
มึงจะหลบหลังต้นกล้วยทำไมวะ
ฮะไปนะ
หลบหลังต้นกล้วยไหม
เออ ใช่ตัวตนที่แท้จริงอยู่ต้นกล้วย
โอเคงั้นข้อหลังกูจะเซ็นเซอร์มันหน้าเอาเป็นต้นกล้วย ขุดบ่อขี้
จ้างได้นะครับ จ้างได้นะ
คิดเป็นคืนคืนละพันห้า
ไอเวนคิดเป็นวิกไอ้สัสคิดเป็นงานไอ้
ที่เป็นเคิร์นเฉยเลยวะ
ไม่ใช่กันดี พอหนูไปไหน
พอหนูแล้วกันเอายาวเอาโหเท่าไหร่เอาพอพอยัง
เฮ้ยลองลองเอาสองให้กูดิ
พ่อพ่อโอ้พอยัง
เอาถังนะ
มันหนัก ไปล้างหน่อยนี่ต้องล้างจับให้อันนี้ต้องล้างเอาขุดขุดไปเลยขุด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 เอาลงไปเลย
เราต้องลงลุยน้ำไปถ่ายเขาไหมเนี่ย
โอ้โห เยี่ยลื่นที่ผ่านล้างที่จับเลย
ฮะ
ล้างที่จับหน่อยเลย
เอาละ เดี๋ยวถ่ายทีตอนเสร็จบอกว่าพอแล้ว